เราจะหา Support กับ Resistance ที่ดีได้ยังไง เพื่อนๆ เคยเจอปัญหาในการหา Support กับ Resistance ไหมคะ หรือเพื่อนๆ เคยต้องการที่จะเพิ่ม Win Rate เพิ่มความมั่นใจในการเทรดให้ตัวเองไหม คลิปนี้เราจะพูดถึงการหา Support กับ Resistance เพื่อให้การเทรดของเพื่อนๆ ง่ายขึ้น สิ่งนี้สามารถเปลี่ยนชีวิตการเทรดของทุกคนได้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะพูดถึง Order Flow Trading โดยใช้แพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Bookmap ซึ่งถือเป็น Professional Tool ที่หลายๆ คนใช้ ทาง Advenio Trading เองก็ใช้ Bookmap มาแล้วหลายปีเช่นกัน ถ้าใครสนใจก็สามารถกดดูที่ลิงก์ใน description box ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในคลิปนี้เราจะมี Replay Short Moment ให้เพื่อนๆ ได้ดูด้วย เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นเลยว่าการเทรดโดยใช้ Bookmap เนี่ยทำให้เราสามารถมองหา Support กับ Resistance ได้อย่างชัดเจนขนาดไหน โอเค Support กับ Resistance ไม่ใช่แค่เส้นสองเส้นบนชาร์ตค่ะ แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปแล้วมันเป็น interaction ระหว่าง buyers กับ sellers เป็นเรื่องพื้นฐานแต่สำคัญมากๆเลย แล้ววันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปมองหา order flow events กัน จริงๆแล้ว order flow events มีหลายรูปแบบ แต่วันนี้เราจะพูดถึงแค่ iceberg เท่านั้นค่ะ ประโยชน์หลักๆของ iceberg มีอยู่สองอย่าง อย่างแรกคือช่วยให้เราทำกำไรจากการเทรด กับอย่างที่สองคือช่วยให้เราเข้าเทรดได้อย่างถูกที่ถูกทาง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง replay กันเลยค่ะ เอาละค่ะ มาแล้วค่ะ first rejection มาแล้วค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังเห็นแล้วนะคะว่าเอ่อ buyer เนี่ยเขาพยายามทำราคาขึ้นไป แต่โดน seller reject ลงมา จะให้ทุกคนโฟกัสที่บริเวณนี้นะคะ โอเคมาแล้ว buyer กำลัง attack เรื่อยๆเลย attack อีก attack อีก แต่ว่าก็โดน reject ลงมาอีกแล้วค่ะ โอเค ตอนนี้โดน reject ลงมา attack เข้าไปใหม่ค่ะ ก็โดน reject ลงมาอีกนะคะ เอ่อ seller เนี่ยเขา defend ได้อย่างดีเลยอ่ะตอนนี้เห็นเป็น big blue dot สามวงใหญ่ๆนะคะ ตรงนี้เกิดเป็น big absorption ขึ้นค่ะ buyer กำลังพยายามทำราคาขึ้นไป พยายามผ่านบล็อกนี้ไปให้ได้ แต่ว่า seller ก็ defend ลงมาแรงมากเลยราคาร่วงลงมาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ buyer กำลังสั่งสมกำลังอยู่ ดูว่าเขาจะทำยังไงต่อนะคะ โอเค ราคาจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวดูว่า buyer จะทำยังไงจะผ่านแนวนี้ไปได้ไหม มาอีกแล้วค่ะ attack อีกรอบหนึ่ง แต่ว่าก็ยังไม่สามารถผ่านแนวนี้ไปได้ reject กลับมาอีกครั้งหนึ่ง seller คือ defend ได้ดีมากเลยนะคะ โอเค ราคาลงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ขึ้นมาอีกแล้วที่แนวเดิมเลย อ่า ขึ้นมาพยายาม attack อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ แล้วก็ reject อย่างต่อเนื่องเช่นกันนะคะ โอเค โอเค กำลังสู้กันอยู่นะคะ attack มาอีกรอบแล้วค่ะ มาอีกรอบแล้ว reject ไปอีกรอบเช่นกัน Reject เรื่อยๆเลยค่ะตอนนี้ อ่า เริ่มขึ้นมาแล้วค่ะ Buyer กำลังทำราคาขึ้นมา เริ่มเห็น Big Blue Dot อีกรอบแล้วค่ะ ทีนี้ถ้ามามองตรง Price Action เนี่ย จะเห็นเลยว่าเกิดเป็น Big Absorption ขึ้นนะคะ สองร้อยแปดสิบสาม Contract ถูก Absorb ไปค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือเกิดเป็น Big Defense อ่า Strongly Defense จาก Seller นะคะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นเส้นสีเขียวเกิดเป็นแนว Resistance ที่ทุกคนกำลังมองหานั่นเองค่ะ จากตัวอย่างที่ทุกคนได้ดูไปนะคะ ถ้าถามว่า iceberg คืออะไร iceberg ก็เปรียบเสมือนกับ Big Order ค่ะ ในตัวอย่างนั้นเนี่ย ทุกคนก็จะได้เห็น aggressively buying offer ที่ราคาเฉพาะเจาะจงใช่ไหมคะ แต่ในขณะเดียวกันก็มีบุคคลอื่นที่เขา add selling offer เข้ามาเรื่อยๆ หรือว่าเป็น reloading ค่ะ หมายความว่าเขาคนนั้นเนี่ยเป็นผู้ provide liquidity ให้กับตลาดที่เราเทรดอยู่นั่นเองค่ะ นอกจากนี้เราก็ได้เห็น strong attack จาก buyer และ strong defense จาก seller ในเหตุการณ์นี้ด้วยเช่นกัน ทีนี้เมื่อเรามาดูที่ price action ก็จะเห็นว่ามีความต่างของ volume สูงมาก จะเห็นได้ว่าฝั่งสีฟ้าหรือว่าฝั่งซื้อเนี่ยมีอยู่ถึง สองร้อยแปดสิบสาม contract ส่วนฝั่งขายมีแค่หลักสิบเท่านั้นเอง แต่กลับแต่ฝั่งซื้อกลับโดนบล็อกไปได้ ทั้งนี้เป็นเพราะว่ามันมีการ reload คำสั่งเข้ามาเรื่อยๆค่ะ Bookmap เนี่ยทำให้เราเห็นเลยว่า buyer ไม่สามารถทำราคาให้สูงไปกว่านี้ได้แล้ว และ Bookmap ก็ทำให้ทุกคนได้เห็นการ reject หลายๆ ครั้งเกิดเป็นแนว resistance นั่นเอง Iceberg ก็เปรียบเสมือนกับ Big Seller ที่เขาซ่อนตัวตนอยู่ในเหตุการณ์นี้ค่ะ และแนว resistance ที่เราเห็นก็เปรียบเสมือนกับการที่ Big Seller เขาเผยตัวตนออกมา อย่างตอนแรกที่เห็นเนี่ย ที่ระดับหมื่นแปดกว่าเนี่ย มันมี contract รออยู่แค่หลักหน่วยหลักสิบเท่านั้นเอง แต่เมื่อราคาวิ่งไปถึงจุดนี้แล้วจริงๆ กลายเป็นว่า Big Seller เขา reload หลายๆ ครั้ง เพื่อมา absorb buying order ที่รออยู่ แล้วเกิดเป็น Big Absorption ให้เราได้เห็นค่ะ Big Order ก็เหมือนกับธารน้ำแข็งที่ซ่อนตัวอยู่ภายใต้มหาสมุทร ตอนแรกเราจะมองเห็นเขาเป็นเพียงธารน้ำแข็งเล็กๆ ที่พ้นผิวน้ำขึ้นมาเท่านั้นเอง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปถึงโซนของเขาแล้ว เราถึงจะได้รู้ความจริงว่าเขาเป็นธารน้ำแข็งขนาดใหญ่ใต้น้ำที่เราไม่มีทางรู้เลยว่าจริงๆ แล้วเขาตัวใหญ่ขนาดไหน ทีนี้ถ้าเราเทรดโดยใช้ candlestick โดยเฉพาะคนที่ใช้ candlestick ในช่วงเวลาห่างๆเนี่ย จะไม่สามารถมองเห็นเหตุการณ์นี้ได้เลยค่ะ แต่กับ Bookmap ทุกคนจะสามารถมองเห็นเหตุการณ์นี้ได้อย่างชัดเจนเลยสำหรับวันนี้เราแค่จะโชว์ให้เพื่อนๆได้เห็นว่า iceberg คืออะไร แต่ในความเป็นจริงแล้ว iceberg มีอีกหลายรูปแบบ และเราสามารถเทรดกับมันได้หลายวิธี ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม Bookmap ก็สามารถกดเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใน description box ได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบคอนเทนต์ของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และถ้าอยากเรียนรู้เทคนิคการเทรดอื่นเพิ่มเติมก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเรา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ